ซี คิว ซี คิว ซี คิว มีเพื่อนสมาชิกท่านใด standby ไหมครับ จาก Hotel Sierra One Oscar Victor Foxtrot ครับ
โอ วี เอฟ วัน Juliet Hotel ก็
สวัสดีครับพี่ภู เอช วัน เจ เอช จี เอช วัน โอ วี เอฟ ครับ ผมขออนุญาตแจ้งพี่เบื้องต้นครับ พอดีกำลังถ่ายคลิปในเรื่องของการใช้ Terminal Mode ครับ ด้วยความขอบพระคุณครับพี่ภูครับ ไม่ทราบรับสัญญาณเป็นเช่นไรครับ
ครับผมห้าเก้าครับนะฮะ คิว พี เอส อ่าตอนนี้ขับรถอยู่แถวนครสวรรค์นะครับนะฮะ โอ วี เอฟ วัน Juliet Hotel กรอบครับห้าเก้าชัดเจนครับ เคลียร์ครับ
ครับพี่ภูด้วยความขอบพระคุณครับ ยังไงขับรถถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ไม่รบกวนครับ ขอบคุณครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
ครับตามครับพี่กุลส่วน โอ วี เอฟ ฝั่ง เจ เอ จี ครับสวัสดีครับ
เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้ครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพก Hotspot ติดตัวอีกต่อไปนะครับ เป็นแค่อีกหนึ่งทางเลือกครับ ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้จะดีที่สุดนะครับ สัญญาณอาจจะมีขลุกขลักอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ด้วยความขอบพระคุณครับ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ